Pre-order สิทธิ์ขั้นสูงรางวัลพิเศษปืนฮิวและชุดเสื้อผ้าไอเทมอีกมากมาย พร้อมกับขั้น 50 ขั้น ร่วมปลดล็อกไอเทมสุด rare เพื่อรับ skin ถาวรฟรี เพียงแค่เรากดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ให้ครบ 50,000 ก็รับไปเลยกล่องสุ่ม skin ปืน UMP และเมื่อเรากดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ครบ 100,000 ก็รับ skin ปืน UMP ถาวรไปเลย ดินแดนอสุรกายปลดปล่อยความหิวโหยได้ที่ตู้ Lucky Royale ถ้าเราชอบ 2 ชุดนี้นะครับเราสามารถสุ่มได้ที่ตู้ Lucky Royale เลยนะครับผมรีบสุ่มเป็นเจ้าของกันเลยนะครับ เอาละครับทุกคนก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ช่องของ Cake XI กันอีกเช่นเคยนะฮะก็คลิปนี้นะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นปัญหาสำหรับหลายๆ คนมากเลยนะครับแต่ผมอยากบอกทุกคนเลยนะครับว่าถ้าทุกคนรู้จัก map นี้ดีขึ้น ผมว่าทุกคนจะชอบมากกว่าเกาะสวรรค์กับแดนชำระบาปเลยนะครับนั่นก็คือแผนที่ทะเลทรายนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นแผนที่ทะเลทรายให้นะครับแบบจัดอันดับเนาะ ก็ที่เล่นง่ายที่สุดก็คือการไต่ rank แบบโซโล่นะครับ ส่วน skill ที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนเอาไปนะก็คือตามนี้เลยนะครับ มีเอล็อกแล้วก็ โมโคเคลลี่นะครับ ส่วนลอล่าเนี่ยทุกคนจะเอาเป็นอะไรก็ได้นะครับผมจะเอาเป็น อันนี้นะครับโจเซฟก็ได้ เพราะว่าเวลาที่เราวิ่งเข้าวงเนี่ยถ้าโดนยิงนะครับ เราจะสามารถ move เข้าจุดกำบังได้ไวขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่มี ice wall แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น ไอเก็บกระสุนเยอะๆนี่นะครับผมก็อันนี้จะไว้ใช้เก็บ AR แล้วก็เก็บยาได้เยอะขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคน แต่ว่าผมจะ คือเอาตรงถ้าทุกคนไม่มี skill บาง skill นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ คือเอาตาม skill สายฟรีก็ได้นะครับ เพราะว่าผมจะไม่เน้นเรื่องskill สักเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็มีผลอยู่นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราแล้วก็อีกอันนึงนะครับ ผมก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงนี่จะเป็นผมแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นโซโล่หรือว่า คนที่ไม่เน้นบวกไม่เน้นยิงกันต้นเกมนะครับ ให้เอา skill นกไปนะครับ มาโอเคก็ skill นกนะครับมันจะทำให้เรากระโดดไกลขึ้นนะครับผมนี่นะครับเราสังเกตแผนที่ map ดีๆนะครับแล้วเราก็ดูพื้นที่เล่นนะครับ ระหว่างซ้ายกับขวานะครับ อันนี้รู้สึกว่าฝั่งขวาจะเป็นพื้นที่เยอะกว่านะฮะเราก็กด mark แล้วก็กดไปนะครับ ซึ่งกด mark ไกลๆไว้เลยนะครับ เพราะว่า skill นกเนี่ยมันจะทำให้เรา ล่อนไปไกลกว่าเดิมนะครับ ใครที่ไม่เอา skill นกมาก็จะตกแถวๆเกือบเส้นเครื่องบินอะไรแบบนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้คือไกลมากนะครับสำหรับตรงเรือกับเส้นเครื่องบินนะครับ ประมาณ 2 ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เกือบ 3 ช่องสี่เหลี่ยมของแผนที่เลยนะครับ ผมก็โอเคเห็นไหมโดดมาถึงอยู่นะครับ เกือบเลยเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับก็คือ skill นกอ่ะมันดีนะครับ มันจะช่วยให้เราไม่ได้บวกกันต้นเกมนะครับ แต่ถ้ามีศัตรูที่เอา skill นกมาแล้วก็โดดกับเรา อันนี้ก็เป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คือมันจะต้องมีคนโดดกับเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนจะ คือผมต้องบอกทุกคนเลยนะครับ ถ้ามีคนโดดกับเรา ถ้าเราไม่อยากบวกต้นเกมนะครับ เราก็ มีอยู่2อย่างคือหนีแล้วก็ดักนะครับ ดักฆ่านะครับ อันนี้ผมจะดักฆ่าทุกคนให้ทุกคนดูนะครับ เห็นไหมคือผมจะยังไม่ยิงนะครับ เดี๋ยวรอเขาวิ่งมาโล่งๆก่อน โอเค เรียบร้อย เห็นไหมคือมันเอาจริงๆถ้าเราหนีอ่ะเขาก็ไม่ตายใช่ปะเราก็แค่หาโอกาสที่ได้เปรียบนะครับคือเพิ่งลงมาของมันไม่มีอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมถ้าเราปล่อยให้เขาฟาร์มอีกสักนิดเขาอาจจะมี ice wall อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเราก็เปิดยิงเขาไปก่อนนะครับผม ที่เหลือเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจะสังเกตนะครับว่าผมไม่เอาตาล่าสังหารมานะครับผมขอออกตัวก่อนเลยนะครับทุกคนว่าสไตล์การเล่นแบบนี้ไม่ใช่สไตล์การเล่นแบบผมนะครับแต่ผมรู้นะครับว่าถ้าทำแบบนี้แต้มมันบวกแน่นอน 100% นะครับโอเค ก็เพราะว่าสไตล์การเล่นแบบผมอะผมไม่ชอบแคมป์อยู่แล้วนะครับผมจะชอบแบบเดินชิวๆไล่คิวอะไรแบบนี้แพ้ก็ไม่เป็นไรนะแพ้ก็เก็บแต้มใหม่อะไรแบบนี้คือมันทำให้ผม มีฝีมือเล่นเหมือนเล่นเก่งขึ้นดีกว่านั่งแคมป์แล้วทำให้ฝีมือมันตกนะครับคือถ้าเรานั่งแคมป์มากเกินไปมันจะทำให้เราเหมือนอารมณ์เหมือนจิตตกอะทุกคนแบบกลัวคนกลัวแบบคือเราจะนั่งแคมป์แบบไม่อยากให้คนเห็นนะมันกลายเป็นว่าเราจะกลัวคนแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับแบบเอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบขอเล่นแบบปกติดีกว่าเดินชิวๆไปแบบนี้ดีกว่านะครับผมก็เราจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าวงแรกจะโผล่มานะครับพอวงแรกโผล่มาแล้วนะครับเราก็ หาเครื่องอ่านวงไว้ดีๆนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าเดินเกมแบบนี้นะ ปืนสลิงเนี่ยแทบจะไม่มีผลอะไรกับเราเลยนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับถ้าเราเดินคือปืนสลิงเนี่ยมันจะส่งผลกับคนที่ ชอบไล่คิวเหมือนผมเนี่ยเวลาที่ผมเดินเกมแบบไล่คิวอะไรเงี้ยผมจะเจอคนที่ใช้ปืนสลิงที่แบบไปเกาะอยู่บนหอคอยเกาะอยู่บนหลังคาบ้านอะไรเงี้ยดักยิงบ่อยนะครับผมก็จะตายบ่อยนะแต่ว่าถ้าเราเดินเกมแบบนี้นะครับผมบอกเลยไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะโดนดักยิงนะครับ เพราะว่าการเดินเกมเข้าวงของเราผมจะใช้รถนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเป็นยังไงค่อยรอดูก็แล้วกันนะตอนนี้ก็ขอฟาร์มไปก่อน ปั๊บโอเควงแรกมาแล้วผมจำได้ว่าผมเจอที่อ่านวงอยู่ตรงเรือนะเดี๋ยวผมจะกลับไปนะครับคือเราไม่ต้องรีบนะครับเราฟาร์มไปเรื่อยๆอยู่แล้วยังไงเราก็ไม่ตายต้นเกมนะครับเราปล่อยให้พวกเขาฆ่ากันเองไปก่อนนะครับผมเหลือสัก ประมาณ rank Diamond เนี่ยเหลือเกือบ20 คนอะ rank ก็ไม่น่าจะลบแล้วนะครับถ้ามีคิวด้วยนะโอเคเดี๋ยวผมขอไปอ่านวงก่อนนะทุกคน รู้สึกว่าคือเอาจริงๆหลักสำคัญก็คือเราจะต้องรู้จักที่อ่านวงของแบบนี้นะครับเวลาเราจะอ่านวงต่อไปเนี่ยมันจะได้เข้าวงง่ายนะครับโอเคก็ประมาณนี้อยากให้ทุกคนจำไว้นะครับว่ามีที่อ่านวงตรงไหนบ้างนะครับผมอันนี้มันเป็นเทคนิคของผมนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับว่าเขาเดินเกมแบบไหนแต่ว่าอันนี้ผมมาสอนแบบผมนะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบแบบไหนก็เล่นตามแบบนั้นไปเลยก็แล้วกันนะครับผมจะไม่บังคับอันนี้ก็คือเทคนิคที่ผมมาแนะนำให้กับทุกคนก็พอนะครับ โอเคทุกคนเรามาพูดถึง ปืนเกรียนๆแล้วก็สิ่งสำคัญที่เราจะเล่นกับด่านนี้นะครับผมก็คือปืนเกรียนๆนะครับมีอยู่ประมาณ3กระบอกนะครับสำหรับสายโซโล่นะก็คือ VSS ที่มีของแต่ง มีแบบว่าอัตราเลือดมันจะลดลงเรื่อยๆอารมณ์เหมือนติดพิษนะครับแล้วก็จะมีปืน Barrett นะครับที่ยิงทะลุ ice wall แล้วก็ปืนสุดท้ายก็คือปืนสไปเดอร์แมนนะครับหรือว่าปืนสลิงนั่นเองนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเอ้ยนี่ไงปืน Barrett โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นเป็น Barrett ให้ทุกคนดูก็แล้วกันนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยผมเล่นปืนใน AR แล้วผมนั่งเล็งลุกยิงไงแต่อันนี้มาเล่นให้ทุกคนดูแบบถ้าทุกคนนั่งเล็งลุกยิงไม่เป็นเนี่ยถ้ามาเล่นปืนเกรียนๆแบบนี้นะครับมันจะเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับถามว่ามันเกรียนตรงไหนเดี๋ยวมาดูกันท้ายเกมนะครับผมว่ายิงกันสบายเลยคือ map เนี้ยมันเป็น map ที่ของค่อนข้างที่จะเยอะนะครับของค่อนข้างที่จะ full นะ ice wall ของแต่ละคนก็น่าจะเยอะนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบ แคมป์นะครับผม พูดถูกหรือเปล่าวะ ไม่ <laughs> เป็นไรนะก็คือเอาตรงๆคือคนที่ไล่คิวแล้วก็คนที่เดินเกมตลอดฟาร์มเมืองนั้นเมืองเนี้ยของเขาจะ full กว่าคนปกติที่ชอบนั่งแคมป์นะครับผมอันนี้ผมก็ไม่เชิงแคมป์นะทุกคนผมฟาร์มมาประมาณ 3-4 เมืองแล้วนะครับก็ไม่มีใครเลยนะเห็นไหม โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าท้ายเกมมันจะเป็นยังไงแต่ผมบอกเลยนะครับว่าต่อให้มี ice wall เยอะขนาดไหนนะครับเราก็สามารถกดดันศัตรูได้นะครับเขาไม่น่าจะกล้ามาดันเราอะถ้าเรามีปืนเจาะ ice wall นะครับผม โอเควงที่1เริ่มบีบแล้วนะครับ อุ้ยชน แล้วก็ขับไปที่วงข้างในวงเขียวเลยนะครับถ้าอยู่ตรงกลางได้ยิ่งดีนะครับผม แล้วก็ขับเข้าไปเลย โอเคตรงนี้คือตรงกลางวงนะครับ ก็รู้สึกว่าจะไม่มีใครนะครับคนก็เหลืออยู่22คนนะครับผมบอกเลยทุกคนอาจจะกลัวมุมนี้นะครับเพราะว่ามันขึ้นได้หลายทางนะครับแถมมันมีปืนสลิงด้วยเราอาจจะโดนบุกโดนอะไรนะครับแต่ผมบอกนะครับเลยผมบอกเลยนะครับว่า ต่อให้มีคนดันมาคือมันไม่มีใครกล้าดันมาหรอกครับเพราะว่ามันเป็นโหมดโซโล่ไม่ใช่โหมดทีมนะครับถ้ามีเนี่ยคือเขาต้องใจกล้าพอสมควรนะฮะอันนี้ผมจะถามทุกคนเลยนะครับถ้าทุกคนรู้ว่ามีคนอยู่บนเนี้ยจะกล้าดันมาไหมอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของทุกคนด้วยนะครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่าดันมาก็แพ้ผมอยู่ดีนะครับเพราะว่าผมก็ชอบคนดันมาเหมือนกันนะฮะ มีคนอยู่ด้านล่างผมนะแต่ว่าเขาไม่กล้าขึ้นมานะทุกคน เห็นไหมผมบอกแล้ว มันคือทุกคนเขาไม่เน้นบวกนะครับนอกจากจะแบบต้องงัดกันจริงๆอ่ะถึงจะบวกอะไรแบบนี้นะฮะถึงจะสู้กันนะครับผมคือเขาไม่กล้ามาแลกอะไรแบบนี้หรอกครับผมนอกจากจะมั่นใจในฝีมือของตัวเองมากๆนะฮะ โอเคจริงๆผมเล่นโซโล่ผมก็ไล่คิวนะครับถ้าผมเจอคนแคมป์ข้างบนผมก็ขึ้นมาดันนะฮะ <laughs> คือแต่อันนี้ผมเล่นแบบสไตล์แบบ เหมือนทุกคนอะเล่นแบบแคมป์อะไรแบบเนี้ย เล่นแบบเดินเกมแบบไม่ห้าวอะไรแบบนี้นะครับผมจะได้สมจริงให้กับทุกๆคนเล่นนะครับ จะได้เป็นตัวอย่างที่ถูกนะ โอเค airdrop นี้ยิ่งเป็นอะไรที่ทำให้ศัตรูไม่กล้าดันเข้ามานะครับเพราะว่าเขาจะรู้ว่าตรงเนี้ยมีเจ้าของแล้วอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะเห็นแสงสีฟ้านะ ส่วนเขาจะดันมาหรือไม่ดันมาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ดันมาก็ยิงไม่ดันมาก็ไม่ยิงนะฮะ ก็รอวงต่อไปรอลุ้นวงนะครับ ว่าวงจะอยู่กับเราไหม โอเค เดี๋ยวจะสรุปให้ทุกคนฟังด้วยนะครับผม ก็คืออันดับแรกนะครับ เราจะต้องเอา skill นกมา GM เขาแจกฟรี ผมมั่นใจว่าทุกๆคนน่าจะมีนะครับสำหรับ skill นกนะครับอุ๊ย <coughs> ไม่มีใครดันมานะ ก็ skill นกเนี่ยมันจะทำให้เราเอ้ย มีเฉยมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห ก็คือ skill นกนะครับผม มันจะทำให้เราบินไกลนะครับ ถ้าบินไกลเราก็บินไปแบบขอบ map เลยนะครับ ไปเมืองแถวแถวขอบ map ขอบวงอะอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็รีบฟาร์มนะครับ แล้วก็ถ้าเจอคนเราก็ ถามตัวเองว่าจะดักยิงหรือว่าจะหนีนะครับผม ก็มีประมาณนี้แต่ไม่แนะนำให้แบบบวกเลยนะ ไม่แนะนำให้เปิดแบบยิงเลยอะไรแบบนี้จะทำให้ศัตรูเขารู้ตัวนอกจากศัตรูเขาจะเห็นเราแล้วเขาดันมาหาเราอะไรแบบนี้นะครับ ผมค่อยยิงไปเลย <laughs> อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ skill play ทุกคนนะว่า คือ ตอนโดดร่มอ่ะมันก็ให้เราเลือกอยู่แล้วใช่ไหมว่าเราจะโดดตรงไหนนะครับ แล้วก็มันขึ้นอยู่กับเราด้วยนะว่าเราจะดวงดีหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆผมมั่นใจนะครับว่าไม่มีใครอยากโดดประกบเพื่อจะบวกกันตั้งแต่ต้นเกมหรอก เพราะว่า ถ้าลบมันก็ลบเยอะในโหมดโซโล่นะครับ ถ้าตายตั้งแต่ต้นเกมตายคนแรกอะไรแบบนี้โอเคนะครับ ส่วนต่อมาก็คือเราฟาร์มไปเรื่อยๆจนรอวงแรกมานะครับ พอวงแรกมาปั๊บเราก็ไปหาเครื่องอ่านวงให้วงที่2โผล่มา พอวงที่2โผล่มานะครับ เราก็หารถเลยถ้ามั่นใจว่าฟาร์มเยอะแล้วก็หารถแล้วก็ขับมาตรงกลางของวงที่2นะครับ แล้วก็แคมป์ยาว เพราะว่าเราจะมี AirDrop ที่เรียก AirDrop อยู่ใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ต้องฟาร์มเยอะก็ได้ เราค่อยเอาของจากที่เรียก AirDrop อะไรแบบนี้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับ ดวงของทุกคนแล้วก็วงของทุกคนนะว่าจะเข้าข้างหรือเปล่านะครับ แต่คือประมาณนี้มันก็ไม่น่าไม่ลบแล้วนะครับ เราจะไม่เดินเกมลำบากเลย เหลือคนอยู่9คนครับทุกคน วงอยู่กับผมอะเห็นไหม นี่นะครับก็คือ มันขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ ถ้าวงบีบไปฝั่งเขาอะผมก็อาจจะโดนยิงตายนะ คือวงสุดท้ายอะมันขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็ skill play แล้วนะครับไม่เกี่ยวกับการเดินเกมแล้วนะครับ วงเนี้ยวงที่อยู่ในแผนที่ตอนนี้นะครับ คือถ้าใครเจอใครก็ต้องยิงกันอยู่แล้วนะครับ ผมก็ช่วยทุกคนมาได้ถึงจุดนี้นะฮะ เพราะว่าต่อไปทุกคนก็ต้องพึ่งตัวเองแล้วแหละ ว่าจะได้แต่จริงๆก็บวกแล้วนะครับ ติด top 10 นี่ก็บวกแล้วสำหรับเล่นโซโล่เนาะ แล้วก็ได้ kill สัก1 kill อันนี้มันตั้งไอวอล มันมีคนดันมาครับผมเอ้ยนี่ไง มันน่าจะใช้ปืนสลิงขึ้นมานะครับ ยังไม่เห็นเรานะทุกคน โอ้โหไม่เข้าหัวเลย นี่ครับข้อดีของโมโก้นะ ปืนสลิงไป เอากดไม่ติดโอ้โหกดปืนสลิงไม่ติดนะทุกคน กดไอวอลก่อนเอ้า โอ้โหเรียบร้อย โอ้ถ้ากดปืนสลิงติดเมื่อกี้ไม่น่าตายนะฮะน่าจะเล่นได้อยู่แต่ว่าก็บวกเท่าไหร่ทุกคนมาดู บวก41นะครับได้ที่3บวก41